ระวังโอ้ยมันตรงนั้นระวังระวังอย่าเบียดกันมาก
ให้ดี
คว้าไว้คว้าไว้คว้าไว้
ถือไว้ให้ดี ใครได้ลูกโป่งแล้ว
บางคนไม่คว้าแค่ลูกโป่งนะฮะ
คว้าเพื่อนด้วย
คว้าหัวเพื่อนไปด้วย
ได้ลูกโป่งแล้วถือไว้
ที่แตกเก็บไว้ด้วยนะฮะ สีชมพู สีชมพูนะครับไปรอทางซ้ายมือสุดซ้ายสุดของท่านนะฮะพี่ทับมา
ทางด้านนี้นะคะ รอเลยค่ะ พี่ทับ พี่เอกกี้
พี่ทับมาฮะ
อ่ะ
ฉันอยากให้เขาช่วยฉัน
อ้าวใครได้ดูสะใภ้จ้าวบ้าง ใครเป็นแฟนสาลินบ้างนางเอกของเรา น้ำตาลพิจักขณา
โอ้โห ใช่นะฮะเรียกว่าเป็นแฟนของซุปตาทั้ง3คนนี่มากันแบบแน่นเลยเพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วนะฮะเราไปพบกับน้ำตาลเต้ยพงศกรและจุ้ยวรัทยาเล
เชิญค่ะ
ย
สวัสดีค่ะ
บอกกับฉันได้ไหมว่ามันเป็นความจริงหรือว่าฉันคิดมา ใจฉันเริ่มจะหวั่นไหวกับคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบ บอกความในใจกับฉัน อยากจะรู้ว่าใจเธอคิดเช่นไร หรือว่าเธอคิดจะแกล้งกันเธออยากเห็นน้ำตาของฉันใช่ไหม อยากจะบอกให้เธอรู้ว่าใจฉันนั้นมันกังวลแค่ไหน ก่อนจะพูดอะไรออกมาอยากจะขอให้เธอสัญญาว่าเธอจะไม่ทำให้ฉันต้องเสียใจ เพราะความรักของเรายังดีใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป และความรักของเรายังคงเหมือนเดิมอยากจะขอให้เธอได้พูดเช่นนี้บอกกับฉันว่าใจเธอคิดเช่นนี้ บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า
ช่วยกันร้องได้ไหมคะ
ทำไมเธอจึงใจร้ายเธอรู้ไหมว่าฉันเป็นคนคิดมาก ทำให้ใจฉันวุ่นวายเป็นแบบนี้เราใครจะรับผิดชอบ อยากจะบอกให้เธอรู้ว่าใจฉันนั้นมันกังวลแค่ไหน ก่อนจะพูดอะไรออกมาอยากจะขอให้เธอสัญญาว่าเธอจะไม่ทำให้ฉันต้องร้องไห้ ก็ความรักของเรายังมีอยู่ใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป และความรักของเรายังคงเหมือนเดิมอยากจะขอให้เธอได้พูดเช่นนี้ บอกกับฉันว่าเธอจะคิดเช่นนี้ บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า รอบสุดท้ายแล้วนะคะเพลงนี้ช่วยกันร้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ความรักของเรายังมีอยู่ใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป และความรักของเรายังคงเหมือนเดิมอยากจะขอให้เธอได้พูดเช่นนี้ว่าบอกกับฉันว่าเธอจะคิดเช่นนี้ บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจในสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เย้ สวัสดีเจ้า เจ้า ขอเสียงคนดูสะใภ้จ้าวหน่อยได้ไหมคะ พร้อมสนุกกันต่อหรือยัง ไปสนุกกันต่อเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ช่วยกันร้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีเวลาที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ เมื่อคราวนั้นแรกเจอไม่คิดว่าจะรักได้มากมายช่วยกันร้องด้วยแล้ว หรือหลายคนที่ห่วงใยขอโทษค่ะจนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมีเคยรักมาเท่าไร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้มันเป็นได้อย่างไรตั้งแต่พบกันวันนั้นช่วยกันแล้ว ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ จะเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มีกลายเป็นวันที่มีความหมาย ไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้มันนานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลำปางนะคะ สวัสดีค่ะ ฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวัน มีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป ก็คงไม่รู้เธอ ที่มีเรื่องราวใหม่ มาทำให้ประทับใจทุกที ชีวิตของคนคนหนึ่งได้อบอุ่นใจ และได้รู้ตัวว่าเป็นคนที่โชคดี ขอบคุณนะที่ทำให้ทุกทุกนาที ได้มีความหมายที่สำคัญ ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ จะเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมาย ไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ค่ะ แต่จากนี้มันนานเท่านานสักเพียงไหนช่วยกันเรา จะมีเธอและมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก รักเธอหมดใจ ตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ช่วยกันร้องแล้วตอนสุดท้ายแล้ว ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ จะเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมาย ไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้มันนานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ขอบคุณค่ะ ยิ่งรักเธอหมดใจ
ขอบคุณค่ะ พบกับพี่เต้ยต่อเลยนะคะ
ยังมีอยู่จริงใช่ไหมคนรักที่ไม่หลอกกัน ยังมีอยู่จริงใช่ไหมความรักที่เป็นดังฝันฉันแค่กลัว ว่าเธอนั้นจะมองฉันเป็นทางผ่านถ้าเป็นเธอ ในวันนี้ช่วยทำให้ฉันรู้ที ว่าเธอมีความรักที่เที่ยงแท้ ไม่เจ็บอย่างฉันใครจะเข้าใจ ว่ารักน่ากลัวเท่าไร กี่คนที่เข้ามาดีมากมายแต่สุดท้ายหลอกกันทุกทีมันหมดไปแล้วทุกความรู้สึก ไม่อยากรักใครในวันนี้ เธอ ช่วยบอกกับฉันที ว่ารักแท้มีอยู่จริง
ได้ช่วยกันร้องนะ ยกมืออ่ะยกมือสัญลักษณ์สัญลักษณ์แม่เมาะ เที่ยวไหนเที่ยวไหน เธอเข้ามาก็จับหัวใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบกัน อยากจะสานสัมพันธ์กับเธอต่อไปให้ยาวนาน ก็สลายไปในพริบตา เมื่อมีคนหนึ่งเดินเข้ามาจับมือเธอแล้วเดินจากไปเอ้าไม่อยากจะขัดใจตัวเอง ที่มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะใจมันคิดไปไกลยากที่จะดึงกลับแล้วจะเป็นต้องขัดใจตัวเอง ข่มตาลงแล้วหันหลังกลับ ปลอบใจว่าไม่เป็นไร คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆไม่อยากจะขัดใจตัวเอง ที่มันชอบเธอ สนุกมากๆเลย ไม่มาแม่เมาะ ขอบคุณครับ น่ารักทุกคนเลย
ขอเสียงให้พี่ทักของเราหน่อยค่ะ
พี่เต้ยพงศก
พี่เต้ย พี่เต้
เฮ้ยเต้ยไม่ตังค์ด้วยเหรอ
ยเต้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 ย
ครับอะไรครับ
เธอทำไมเป็นคนอย่างนี้
อะไรอะอะไรอะเต้ย
โอ้ยได้เยอะนะ
ได้พอได้ครับ
มีป้ายไป
เยอะ
ครั้งแรกเลยครับ
ของแฟนคลับมาด้วยนะจ๊ะ
ไหนขอแฟนคลับเต้ยพงศกรหน่อยได้ไหมคะ เต้ยเต้ยบอกพี่มา
เป็นไงกับการมาเทศกาลท่องเที่ยวแม่เมาะครั้งที่ 13
ครับ โอ้ตื่นเต้นครับโอ้โหงานจัดใหญ่มากมีที่เล่นเยอะแยะมากเหมือนเป็นการแบบรักธรรมชาติไปในตัวด้วย
ใช่
เชิญชวนคนมาเที่ยวเมืองไทยรักเมืองไทย
นะคะ
ผมคิดว่าเมืองไทยมีอะไรดีเยอะแยะมากมายเลยตั้งแต่เหนือจดใต้เลยครับ
ต้องมาต้องมาต้องมานะร้อง
ครับ
ใช่ค่ะ
เพลงเพราะอยู่นะ
ใช่แล้วค่ะนอกจากเต้ยร้องเพลงเพราะอีกสองสาวก็ร้องเพลงเพราะด้วยนะคะ
ถูกต้อง
ร้องไปแล้ว
เชิญไปเลยดีกว่าน้ำตาลแล้วก็จุ๋ยครับ
มาเลยค่ะ ขอเสียงหน่อยเร็ว นี่โอ้โห
เอาแบงค์ไปเก็บก่อน
เดี๋ยวเพื่อนแย่งเต้ยเต้ยกลัวเพื่อนแย่งขนาดนั้นเลยเหรอ
เต้ยงงนะ
โอ้ย
แม่รีบเอา
ได้มันงก
อ่ะ
ไปเก็บ
เดี๋ยวเราจะให้ทั้ง3คนนะฮะโยนลูกบอล
ค่ะ
ซึ่งทั้ง3คนนี้จะมีคนละ2ลูกนะฮะเพื่อแจกเครื่องใช้ไฟฟ้าให้กับหลายคนที่อยู่ที่นี่
ค่ะ ใช่เครื่องใช้
อ๋อแจก
นะฮะ
ไฟฟ้าเยอะแยะมากมายประหยัดไฟเบอร์5ด้วย
โชค โอเคได้
ถูกต้อง
นะคะ
เลย
อ่ะหยิบคนละ 2ลูกนะฮะ
อ่ะ เชิญเลยค่ะมาเลยค่ะ
คุณเต้ย
ใครอยากได้เครื่องใช้ไฟฟ้าชูมือขึ้นมา ชูมือขึ้นมาใครอยากได้เครื่องใช้ไฟฟ้าส่งเสียงมาส่งเสียงมา มาเลย
สามารถเดินไปข้างหน้า
มาเลยค่ะ
สูงอีกชูสูงอีก
น้ำตาลก่อน
สามารถนะฮะ
ลงเอง
ตรงข้างหน้านี่ยังไม่ค่อยมีใครได้เลยเต้ย
ได้หมด ได้หมดเชิญเลยค่ะอ้าว
จุ๋ยด้วย ใจเย็นนะฮะน้ำตาลไม่ต้องรีบโยนนะฮะ
น้ำตาลใจเย็นๆลงเองใจเย็นๆไปไกลๆเต้ย
เรามีเวลา
เดี๋ยวขอให้คิวพี่เต้ยเรียกพี่เต้ยเรียกเต้ยสวยเอ้ย
ตรงนี้ เรียกน้ำตาลเขาเรียกน้ำตาล
น้ำตาลน้ำตาลน้ำตาลโอ้โห
น้ำตาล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 ตรงไหนดี
ไกลไปอ่ะ
มา
โอ้โห
พี่เต้ยให้โยนก่อนโยน โอเค
ต่อมาเต้ย
เต้ย
เต้ยเต้ยเต้ยเอ้
เต้ยเต้ยโอ้ยเต้ยเบามาก
ย โอ้ มา ลูกสุดท้ายเชิญตรงกลางเลยค่ะอยากรู้ค่ะว่าเสียงกรี๊ดซ้ายหรือขวาดังกว่ากันไหนขอเสียงด้านขวาดิ
เจอไหม เจอตรงกลางฮะ
ไหนขอด้านซ้าย ซ้ายดังกว่าเห็นลูกสุดท้ายลูกสุดท้าย
โอเค โอ้ย ไม่มีแคร์ว่าใครจะสูงอายุกว่าใคร ขอให้ได้ก่อน
กระโดดตัวลอย
ไม่ได้สนใจว่าจะโดนฟันปลอมพี่เขาหรือเปล่า เธอ เต้ย เดินหาพวงมาลัยตลอด
เดินหาใช่
เต้ยได้เยอะมากอ่ะ
ใช่อ่ะ
เดี๋ยวเต้ยต้องเลี้ยวข้าวต้มอ่ะคืนนี้
ถูกต้องไม่ต้องเลี้ยงข้าวต้มนะ
มาค่ะเรากลับถิ่นของเราค่ะ
จริงเปล่า คุณ
จับมือหน่อยจับมือหน่อย
เราประจำที่ ทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมอบของที่ระลึกนะฮะให้กับสามซุปตาของเราหน่อยนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ค่ะ
ต้องขอเชิญนะฮะผู้ช่วยผู้ว่าการเมืองนะครับคุณบรรพตธีรวาทขึ้นมอบของที่ระลึกกับน้ำตาลจุ๋ยและก็เต้ยครับขอเรียนเชิญครับ เชิญนะฮะ ต้องขอบคุณทั้ง3ท่านจริงเนาะที่วันนี้มามอบความสุขนะฮะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ นอกจากจะสวยหล่อนะคะ ยังเสียงดีอีกด้วย
ใช่แล้ว
ร้องเพลงก็เพราะสนุกสนานนะคะ
ถูกต้องนะฮะ
ชาวแม่เมาะมีความสุขไหม โอ้ เสียงนี่เบาจังเลย
ครับ
มีความสุขไหม มีความสุข
นี่มาทุกวันเลยนะเราอ่ะ ถ้าจำเธอได้นะเมื่อวานเธอก็มาเอาตุ๊กตาอะไรของพวกเราไป
เชิญค่ะ
วันนี้อย่าสนนะ จับกินเลยเชิญนะ วันนี้อย่าสนนะ
เด็กค่ะเด็กเด็ก ขอเสียงปรบมือให้เต้ยด้วยค่ะ
วันนี้คุณเต้ยนี่ร้องเพลงอย่างบ้าคลั่ง
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีการเต้นด้วยนะสไลด์เอวเบา
เต้นค่ะ นี่ถือว่าเต้นเบานะ เดี๋ยว
ค่ะ
โชว์ต่อไปของเราเต้นอย่างหนักหน่วง
ใช่โชว์ต่อไปบอกเลยว่าโอ้โหเมื่อกี้ไปตอนซ้อมมาฟินมากเขามีซ้อม
มีซ้อมด้วยเหรอคะ โอ้โห แสดงว่าต้อง
เอวดีมากเต้ยแพ้
โอ้โห ขอเสียงให้จุ๋ยด้วยค่ะ
ขอบพระคุณนะครับคุณบรรพตธีรวาทด้วยนะครับเดี๋ยวสามซุปตาเราจะไปถ่ายภาพทางด้านนู้นนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทางด้านนู้นจะมีการมอบเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยขอเรียนเชิญคุณวิบูลย์ศักดิ์อุตสาหนันท์นะครับวิศวกรระดับ 11 นะครับฝ่ายการผลิตเหมืองแม่เมาะนะฮะมอบรางวัลเครื่องใช้ไฟฟ้าประหยัดไฟเบอร์ให้กับผู้โชคดี10 ท่านด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วผู้ที่ได้รับลูกโป่งนะคะ ลูกโป่งสีอะไรนะคะที่เอกกี้ค่ะที่ถ่ายรูปกันทั้ง3ท่านนี้สีชมพู
สีนะครับสีชมพูนะ
สีชมพูนะคะ
ชมพูใช่ไหมเด็กโอเค
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับเชิญทั้ง3ท่านนะฮะทางด้านนี้เลยครับผม
เชิญได้เลยค่ะ
นะฮะเดี๋ยวไปถ่ายภาพกับผู้โชคดีก่อนนะครับ
ลูกโป่งสีชมพูนะคะ เชิญไปถ่ายภาพได้เลยค่ะ
เอาล่ะต่อไป เราปล่อยลูกโป่งไปแล้วเราจะบอกสำหรับลูกโป่งสีต่อไปนะครับที่จะได้ถ่ายภาพกับ3เซเลบของเราในวันนี้นะฮะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกโป่งของเรายังอยู่ไหม อยู่ไหนอะคะ อยู่ไหนอะคะ มองไม่เห็นเลย ชูขึ้นมาสูงๆ ชูขึ้นมาสูงๆ โอเค
ถ่ายภาพกับ3เซเลบของเราในวันนี้นะฮะ
ลูกโป่งของเรายังอยู่ไหม อยู่ไหนอะคะ อยู่ไหนอะคะ มองไม่เห็นเลย ชูขึ้นมาสูงๆ ชูขึ้นมาสูงๆ โอเค
ครับผมนะฮะผู้โชคดีที่ได้ลูกโป่ง
สีอะไรคะ
สีเขียวครับผมเชิญที่จุดถ่ายภาพเลยคุณจะได้ถ่ายภาพกับ3เซเลบที่กำลังจะออกมาตอนนี้
นะคะเรามาฟังเสียงกันหน่อยว่าใครเนี่ยแฟนคลับเยอะมากน้อยแค่ไหนนะคะท่านแรกขอเสียงแฟนๆของซาร่าเล็กหน่อยค่ะ
เตรียมไปพบกับความฟินในช่วงนี้นะครับเพราะว่าเต้นกันมันเหลือเกินแต่อาจจะต้องเริ่มที่ฝ่ายสาวๆก่อน
ใช่ค่ะ
นะฮะขอเสียงกรี๊ดให้กับซาร่าไต้ฝุ่นและบี้เคพีเอ็น
ติดแต่กำแพง
สวัสดีค่ะ ช่วยซาร่าร้องด้วยนะคะ ร้องไม่ได้ก็ชูมือขึ้นด้วยค่ะ
มีเพียงแค่เรา แต่เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ ฉันไม่เคยพูดความในใจที่มีกับเธอสักนั้น อยากให้เชื่อกัน
เพียงค่ะ
สวัสดีครับ เสียงอยู่ไหน เสียงอยู่ไหน แอบชอบคนลำปาง
ใครร้องได้ช่วยร้อง
<laughs>
พบกันใหม่ปีหน้าครับ ขอเรียนเชิญนะฮะคุณกรสิทธิ์พักโชตานนท์นะครับรองผู้ว่าการผลิตไฟฟ้านะครับขึ้นกล่าวครับผมนะฮะอ่ะเราพวกเราอยู่
สวัสดีครับพี่น้องชาวแม่เมาะและนักท่องเที่ยวและผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นผมในนามของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต โรงไฟฟ้าแม่เมาะและก็เหมืองแม่เมาะนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงาน เที่ยวชมงาน เทศกาลท่องเที่ยวแม่เมาะครั้งที่ 13 ครับ วัตถุประสงค์ของการจัดงานครั้งนี้ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับ เราอยากแนะนำ อยากเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นชาวแม่เมาะ หรือเป็นส่วนพื้นที่ข้างล่างประมาณ150 ไร่และข้างบนอีก100 ไร่ ผมคิดว่าตอนช่วงกลางวัน หลายๆท่านนะครับ จะได้ชื่นชมกับบรรยากาศวิวทิวทัศน์สวยๆของบริเวณพื้นที่แห่งนี้ในส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นสไลเดอร์ นะครับ หรือบริเวณเหมืองแม่เมาะที่ท่านเห็น เราบางทีเราจะมองว่าเหมืองแม่เมาะเลวร้ายแต่ผมว่ามันกลางวันเราดูสวยนะครับ จริงๆเรามีส่วนอีกหลายๆส่วนที่เป็นทิวทัศน์ที่สวยงาม ถ้าทุกท่านได้มีโอกาสได้เข้าไปในซุ้มของชมรมถ่ายภาพนะครับ ท่านจะเห็นมุมมองหลายมุม ผ่านทางภาพสวยๆ ของโรงไฟฟ้าและเหมืองแม่เมาะแห่งนี้นะครับ ผมหวังว่านะครับทุกท่านได้รับความสนุกสนาน จากการจัดงานในครั้งนี้ได้มีโอกาสสัมผัส ดาราทั้งสวยๆหล่อๆร้องเพลงเพราะๆนะครับ ผมหวังว่า เราคงมีโอกาส ได้รับทราบจากพี่น้องทุกท่าน ว่าในปีหน้า ท่านอยากสัมผัสกับดาราท่านใดนักร้องท่านใดนะครับ เราตั้งใจนะครับ แล้วเราก็มุ่งหวังที่จะทำให้ ความฝันของพี่น้องทุกท่านได้สำเร็จนะครับขอให้เราได้รู้นะครับ นะขอให้ท่านได้ส่งผ่านความรู้สึกความต้องการของท่านมานะครับ ในปีหน้า ในช่วงเวลาแห่งนี้ ผมหวังว่า พวกท่านพวกเรา จะได้มีโอกาสได้มาเจอได้มาสัมผัส กับงานท่องเที่ยวแม่เมาะ ครั้งที่ 14 นะครับ อย่าลืมนะครับ ผมหวังทุกท่าน มาร่วมกันที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับรองผู้ว่าการไฟฟ้านะครับขอบพระคุณครับถือว่าเป็นสัญญานะฮะที่พวกเรานะฮะจะต้องกลับมามีความสุขและความประทับใจร่วมกันนะฮะในงานเทศกาลท่องเที่ยวแม่เมาะครั้งที่ 14 ในปีหน้า
ใช่แล้วล่ะค่ะเราพบกันเราสองคนอาจจะได้มาอีกนะคะแต่ช่วงนี้ขอบพระคุณทุกท่านด้วยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะฮะเหล่าดารานะฮะและผู้บริหารด้วยทุกท่านเลยนะครับขอหนึ่งช็อตนะฮะ
ขอบพระคุณค่ะ นะคะ ใช่ค่ะ
ขอหนึ่งช็อตนิดนึงนะครับ
นะคะพวกเราก็
เดี๋ยวเราต้องเอานี่ออกนิดนึงนะ
ความสุขบนเวทียังไม่หมดนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่จะมีการแสดงที่เรียกได้ว่าสร้างความประทับใจมานักต่อนักแล้วเกิดขึ้นบนเวทีแห่งนี้ค่ะ
ให้คุณสนุกแบบ non-stop เลยนะฮะกับคุณเบนชลาทิศฮะ คุณ เบนชลาทิศคือน้องของดิฉัน <laughs>
นี่
นะเดี๋ยวเด็กๆนะเดี๋ยวเด็กๆนะรอแป๊บนึงนะ เล่นกันตั้งแต่วันศุกร์วันเสาร์ก็จะเล่นวันนี้อีก 3วันเด็กๆเซตเดิม
แล้วก็จะเป็น กลุ่มเดิม
<laughs> เด็กๆเซตเดิมนะฮะได้ของไปนี่หนูไปเปิดร้านขายของชำเหรอลูก
วันนี้ ห้ามทะเลาะกันนะ ห้ามทะเลาะกันนะวันนี้
ห้ามทะเลาะกันนะ
ต้องแบ่งเพื่อนนะคะ
นะฮะ
อ้าว
โอเค นะใครถ่ายรูปไปอย่าลืมแท็กมาที่ DJAKY
<laughs> อินสตาแกรมพี่นี่
Instagram นะฮะ
เรื่องอินสตาแกรมก็จ่าด้วยนะ
อ๋อให้เราเข้าไปด้วยเหรอฮะ
เอาได้เลยค่ะจิตข้างๆใต้ฝุ่นขอโทษนะคะ
โอเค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  ขอบพระคุณครับผม
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณทุกท่านนะฮะ
ขอบพระคุณด้วยนะคะ
เหล่าดาราเดี๋ยวเจอเราก็ต้องต่อเลยนะฮะ ขอบคุณบริหารทุกท่านนะฮะ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะฮะฝากสวัสดีกุ๊กกิ๊บด้วยนะฮะ
ค่ะ ฝากบอกกุ๊กกิ๊บด้วยนะว่าพี่มาก่อน
นะ พวกเราเดี๋ยวใครจะต้องไปถ่ายรูปกับสาวเซเลบเธอนะฮะที่ backdrop แล้วก็ไปรับผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่คุณได้
ใช่แล้วค่ะ